เอาละฮะก็ใกล้จะถึงพิษณุโลกแล้วนะฮะ ก็เหลือประมาณ100 กิโลได้นะฮะเดี๋ยวจะถึงจุดกลางเต็นท์ของเรานะฮะ จุดกลางเต็นท์ของเราก็จะเป็นเหมือนน้ำตกนะฮะเท่าที่ผมรู้นะ เดี๋ยวเปิดไม่เปิดค่อยว่ากันนะฮะเราต้องไปดูก่อนเนาะ เดี๋ยวเราขี่รถอีกประมาณ1 ชั่วโมงนะไป let's go
เนาะมากี่คันกันเนี่ย
มาคนเดียวครับคันเดียว
เดียว
ตอนนี้ยังขึ้นไปได้อยู่เนาะ
ขึ้นได้จงก็เสียค่าผ่าน ค่าบริการนะ
ค่าผ่าน อ๋อตอนนี้มีคนเข้าไปกลางไหมครับ
มีครับมี
มีเยอะอยู่เนาะ
ครับก็มีอยู่มีเต็นท์กลางอยู่
ผมพอดีผมมีเต็นท์มาด้วยแหละ
อ๋อ
อ๋อ
ติดต่อที่ศูนย์นะถ้าต้องเสียค่าผ่านครับ
ตอนนี้เสียค่าผ่านแล้วศูนย์เนี่ยไปติดต่อค่าเต็นท์เท่าไหร่ครับ
คนละ30 บาทครับ
ค่าเต็นท์คนละ30
คน
นึกว่าปิดแล้ว
มันปิด
มีน้ำไหมครับเวลาเนี้ย
มีอยู่ครับติดต่อที่ศูนย์นะครับที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ
อ๋ออยู่ดังโอเคครับ
จะมีศูนย์บริการก็เปิดไฟอยู่ที่อาคาร ใหญ่
โอ้20 บาทค่าผ่าน เราขี่นะฮะ ติดต่อที่กลางเต็นท์ครับ
เขาจะเก็บ30 บาท
30 บาทเนาะ
ต่อคน
ต่อคน โอ้ถูกอยู่นะเนี่ย ในที่สุดก็เอาได้ที่นอนแล้วนะฮะ เป็น น้ำตกนะฮะอยู่พิษณุโลกนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะดูน้ำตกด้วยกันนะเดี๋ยวตอนนี้ผมไปหาที่กางเต็นท์หน่อย นะครับเดี๋ยวผมก็จะกางตรงนี้เลยนะกันนะฮะ ส่วนวิวด้านล่างก็เป็นน้ำตกนะฮะ สวยไม่สวยก็พรุ่งนี้เช้าแล้วกันผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน <laughs> เนี่ย2 ทุ่มมาถึงเนี่ย นี่นะฮะกล่องท้ายผมใส่เป็นพวกเต็นท์พวกเครื่องนอนอย่างนี้เนาะ ก็มีผ้าห่มอะไรต่างๆนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เราจะกางตรงนี้เลย ขี้ตมเต็มเลยฮะ <laughs> ไม่ต้องถามนะไปไหน เต็นท์เราก็บุกแม่ฮ่องสอนมาแล้วนะฮะ เปียกยังไม่หายเลยดูดิ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในครับ ไฟฉายเขาก็มีให้ยืมนะ ฮะก็ประมาณนี้นะฮะผ้าห่มอะไรจัด นิ่มนะฮะนิ่ม อยู่นี่ไม่หนาวเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่บนดอยนะฮะ แต่ก็แอบจะดอยอยู่นะ <laughs> ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมขี่มาผมไม่เหมือนไม่ได้ขึ้นเขาเลย นะฮะเป็นน้ำตกนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะเดินไปดูน้ำตกอีกประมาณ800 เมตรนะฮะ เดี๋ยววิวแถวนี้ก็จะเห็นแล้วล่ะครับพรุ่งนี้เช้าเนาะ ส่วนเต็นท์ผมเปิดมาอย่างนี้เลยนะ แต่ว่าผมขออนุญาตปิดมุ้งหน่อยนะฮะ อย่างน้อยก็ปิดมุ้งหน่อย <laughs> เดี๋ยวมันร้อน เอ้ยเดี๋ยวยุงเข้าดิใช่ ฮะ K2 ฮะ K2 ข้อเสียของ K2 ก็มีนะฮะนั่นก็คือ เก็บยากและก็ กางยากนะฮะไม่คิดอะไรมากครับแต่ข้อดีก็มีฮะกันน้ำได้ดีนะครับกันฝนได้ดีมากนะฮะดู จากที่ผมไปภูทับเบิกมานะฮะก็น้ำไม่เข้าเลยนะฮะ กันได้ดีมากนะฮะ สุดยอด ก็ประมาณนั้นนะฮะตอนนี้เราก็พักอยู่พิษณุโลกก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับไหมหรือว่าจะไปไหนต่อค่อยว่ากันทีหลังนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมใกล้จะถึงกรุงเทพแล้วนะฮะ ก็จะจบทริปแล้วนะฮะ เอาละครับก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ โอเคนะฮะก็เข้าสู่วันที่5นะฮะของการทริป เที่ยวภาคเหนือนะฮะ ตอนนี้ถึงเช้าแล้วนะฮะประมาณ8 โมงได้นะ หลับดีมากเลย ก็นะฮะฝนตกนะฮะทั้งคืนเลยนะฮะ เราไปดูบรรยากาศด้านนอกกัน ไปดูดิเป็นยังไง น้ำตก โอ้ยเปียกเลยนะฝนตก นี่ก็หยุดตกแล้วนะฮะ ฮึม โอ้โห เป็นอย่างนี้นี่เอง นี่คือนอนอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย เมื่อคืนนี้ฉลองกันมากเลย หนักแล้วเนี่ย ฮะน้ำตกของจริงต้องเดินเข้าไปนะฮะ น้ำมีแค่นี้เหรอเนี่ย โอ้ สรุปแล้วนะครับเปิดใน GPS ดูมันก็มีที่กางเต็นท์ตรงนี้นะฮะก็คือน้ำตก อะไรก็ไม่รู้นะ นี่ตื่นมายังไม่รู้เลยว่าอะไรน้ำตกอะไรนะ สวยมากนะครับทุกคน โอเค สวยงามมาก ก็ประมาณนี้นะฮะทุกคน มีหมอกด้วยวะ หมอกฟุ้งเลยฮะ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปเก็บเต็นท์นะฮะ เราค่อยลงจากที่นี่นะฮะแล้วก็ไปต่อเพชรบูรณ์นะฮะ ไปนะครับ ไงล่ะทีนี้ครับ อยากเจอฝนมากใช่ไหมล่ะ เจอแล้วนี่ไง ก็ปกติเสาร์อาทิตย์น่าจะมีคนมาเยอะนะฮะแต่วันนี้ เป็นวันปกตินะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะคลิปนี้ก็คงจบด้วยทะเลหมอกนะฮะสวยๆ ตอนเช้านะฮะ เดี๋ยวเราจะไป ที่ไหนต่อก็ว่ากันนะฮะส่วนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ จบไปแล้วนะ EP 5 ฝากติดตามด้วยนะฮะก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย